สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Interface นะครับในภาษา JAVA Interface นะครับหรือว่า Keyword หรือว่าคำสั่ง Interface ในภาษา JAVA นั้น เราสามารถที่จะใช้ Interface สำหรับการกำหนดคุณสมบัติของ Class หรือว่าคุณลักษณะพิเศษของ Class เพื่อที่จะให้ Class ที่กำหนดเป็น Interface นั้นนะครับสามารถที่กำหนดหน้าที่การทำงานของ Method ได้โดยที่ไม่ต้องระบุรูปแบบการทำงาน หรือขั้นตอนภายใน Method ให้เสร็จสิ้นนะครับ เพื่อให้คลาสที่นำ Interface คลาสนี้ไปใช้งาน ไประบุการทำงานเองตามความต้องการ คือเราเพียงแค่ทำการระบุนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นหรือว่า abstract method ภายในตัว Interface คลาสที่ทำการ implement ตัว Interface ไปใช้งานก็ได้ทำการกำหนดรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการทำงานภายใน method ต่อนั่นเอง ซึ่ง Interface ใน JAVA ครับก็จะมีประโยชน์ทำให้เราสามารถที่จะออกแบบคลาสที่มีคุณลักษณะที่เหมือนกัน หรือว่ามี method ที่เหมือนกัน แต่ว่าขั้นตอนการทำงานนั้นสามารถที่จะออกแบบได้แตกต่างกันไปนะครับตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างข้อกำหนดการทำงานหรือว่า method specification ให้มีหลากหลายรูปแบบตามการทำงานของแต่ละคลาสที่นำไปใช้งานนะครับ ซึ่งเพียงแค่เราใช้ Interface นะครับตามด้วยชื่อคลาสนะครับและภายใน Interface เราก็กำหนด method นะครับ ซึ่งภายใน method ที่อยู่ภายใน Interface ก็จะเรียกว่า abstract method หรือว่า method ว่างๆนะครับต่อจากนั้นเมื่อนำคลาสที่เป็น Interface ไปทำการ implement เราก็จะใส่รายละเอียดต่างๆให้กับ method นะครับ เพื่อที่จะให้คลาสที่ทำการ implement interface class ไปใช้งานนั้นมี method ที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ นี่คือคุณสมบัติของ Interface Class ในภาษา JAVA ครับ ขอบคุณครับ